สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างตั้มกกอกนะคะ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศช่วงบ่ายเนาะพี่น้องเนาะ ใครอย่างคือเฮฮากันแท้อันนี้
โอ้จอดนี้ไม่ได้ว่ะ
จุ่มนี่เฮ็ดหยัง
อร่อยจนหงายท้องเลยบอก
กว้างพนามาตั้งยัดฮอดใบตอง
บ่ มันโยกขึ้นมันโยกบ่ได้กางเกงยีนมันหัด
มันโยกได้หัวเข่า
อร่อยจนหงายท้องนี่
ต้องนั่งกันซี่กับป่ะ
ผมก็รอมันบ่เอาบ่กินจักเทียนะ
บอ นะ
ผมก็รอจังมานี่แหละบ่กินจักเทีย
จะเห็นยังคอยบ้าง
ฮะ บอกเขาเห็นว่ามันสิเฮียเขาเลยประคองไว้ให้ประตูน่ะฟ้าวแห้งยามันเฮียเลยวับเข้าไปฮอดใบตอง
ประคองยังตบเขาสองสามเทือ
โอ้กันนั้นมันสิเฮียดิมันเฮียมันเสียดาย
อ้าวลองกินนี่แล้วจะร้องว้าว
ดอกแรกมันบอลนี่มันบอ
แมนแมน
แต่นี่อร่อย
เราสองมันจัดเลยนะเต็มเต็มเลยนะ
ตามเขาอีกตบเขาอีก กางเกงยีนมันหัดมันหลุดโยกคืนมาได้
เขาเรียกว่าสิ่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นได้ที่นี่นะ
โอ้ยยัง
โอ้ย
เยอะ
บ่โดนหรอกครับมันจ้องอยู่แล้วล่ะครับมันจ้องผมอยู่
เยอะ
แอดใจได้แอดใจได้ช็อตเด็ด
แล้ว ว่าแต่ผมเผลอ
อันนี้คืออะไร
เหตุที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นหน้าศาล
ขนม มัดใต้ อร่อย
ไส้อะไรเนี่ย
ได้
หมู
กล้วย
กล้วย
นี่อร่อย
แซ่บแซ่บมันนี่แหละ
เขาเรียกว่าเหตุที่เกิดคาดไม่ถึงเกิดขึ้นที่หน้าศาลน้องนุชนะคะนั่งไปนั่งมา
แกคุยกับใคร
กำลังจะลง
คุยกับใคร อ๋อ
ผมก็นึกว่าบอสจะไม่ถามเลยไง
มันไลฟ์สดอยู่มันแกไลฟ์สดอยู่อ่ะ
ผมก็นั่งดูว่าบอสจะถามไหม
ก็อย่างว่า
ก็เริ่มร้อนแล้วป่านนี้
ก็อย่างว่าคุยหนูถึง
มันแกนั่งไลฟ์สดอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
ยังไม่ได้ไลฟ์มันขึ้นหัวข้อบอก
เออ
ยังไม่ได้ไลฟ์ตอบคอมเมนต์ก่อนเนาะ
เราก็เรียกว่า แกคุยกับใครว่าคอมเมนต์
ก็มันคุยมันใช้เสียงคุยในนี้อะบอส
กินปะ กินปะ
บอบอบอ
มาอ้าปาก
บอบอบอเขาเคยกินแล้วเขาเคยกินแล้ว
อ้าปาก บออ้าปาก
บอให้โตกินรอด
บอสิป้อน
บอบอ
เบิ่งท่าป้อนมาเด้อ
เขากินแล้วเขากินแล้วเขากินอิ่มแล้วเขากินอิ่มแล้วให้โตกิน
อ้าวมาสิป้อน นั่งย่องๆอยู่เด้อเจ้าเด้อ
มันคืออหย่างนะ ขนมเทียนบ่
ไม่ กากองเขาบน
แมน
เกิดขึ้นที่หน้าศาลเนี่ย
เด้อ
เออ
คุยแล้วใช้เสียงพูด
ไลฟ์ สดบอก
ถ้ากำลังจะไลฟ์สด
แกคุย
เอาละ
นะคะ
ให้รอบสองนี่เต็มนาเลยครับไปนี่
นะคะ
อันนี้คือบรรยากาศ
จ๋านะ นี่นะคะคือบรรยากาศที่
ช่วงบ่ายนะคะ
เขาตา
แตกต่างของพี่น้อง
คอยกับเงานอนพี่น้องเลย
โอ้
ค่ะคุณพอรี่ก็มานะ
ความสนุกสนานนะครับ
นี่คือความเหนียวแน่นนะคะ
เฮ้ย Wi-Fi ใครเนี่ยเดี๋ยว
เพิ่นเฮ็ดข่อยครับบางหันนี่
บอมันสีเฮีย
ผมกำลังกินขนมนะครับกับมือมาตบครับผมก็หงายหลังทวนเลยครับ
บอมันสีเฮียเขาได้ตรงไว้ให้
ดูไว้นะครับดูไว้นะครับบุคคลท่านนี้นะครับผม
มันสีเฮียเขาได้ตรงไว้ให้
ดูเอาไว้นะครับผม ดูเอาไว้นะครับ
จะต้องจำขึ้นใจนะ
ดูเอาไว้นะครับผม
เอสใช่
อันนี้ผม
เพราะว่าเดี๋ยวนุจะทวงคืนนะสักวัน
บันทึกลงแล้วนะครับผม ผมบันทึกลง memory card ของสมองผมแล้วนะครับ
ว่าผมเสียดายงานมันเกิดเค้กได้หลายแม่ บ่าวนุ่มบ่ได้อยู่ตำแหน่งบ่าวอยู่ตำแหน่งนั้น15กว่านี้อีกเด้
เค้กมันเกิดไผ
งานมันเกิดลุงเค้กได้หลาย
อยู่ตำแหน่งใส่
มันเหลือไปปอนด์หนึ่งลุงบอกว่าจัดให้แน่ว่าซั่นโอ้ยคนแบบ
นี่คือ
ไปอยู่อีกมุมหนึ่งไปบ่ฮอดครับว่าซั่น
จัดให้ไผ
เอาให้โตเด้
จัดให้เฮ็ดหยัง
เอา สิละเลงเนาะ
ผู้ใดเป็นคนบงการผู้ใดเป็นคนบอก
ใครบงการ
บ่มีครับ เจตนาครับ
แล้วไปเฮ็ดเล่นบ่เค้กเขาจะซื้อมาให้กินจะมาเฮ็ดเล่น
หมอมันมีตัวหนึงต่างหากดิ
เออก็คนซื้อ
เขาซื้อมาต่างหากอันนี้น้อย99บาทนะนะ
เสียวมาเฮ็ดหยัง
สองคนมีประเด็น
สิเปลี่ยนสีให้
เปลี่ยนสีจังได
เออ โอ้สิเปลี่ยนสีเฮามักตอนเราสิเอาสีชมพูตัวมักสีชมพูเนาะ
ข่อยลืมมันอีกแล้วบ่
ยูทูบเบอร์
จำเป็นต้องวันเกิดบาดให้นี่
ช่วงบ่ายนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวมาเห็น เมียไปตั้งผม
ตอนนี้ก็รอลุงลงจากบัลลังก์เนาะลุงพลกับป้าแตนลงจากบัลลังก์แล้วก็ทีมทนายนะคะ ก็ถ่าย บรรยากาศให้ดูนะคะ แต่ละคนก็รอคอยเนาะอยากจะฟังอะนะคะ ความคืบหน้าสวัสดีค่ะ ไปถ่ายคลิปค่ะ
เหนื่อยไงเนี่ย
หนูเหงานอนหนูอยากนอน <laughs> ง่วงบ่ายแล้วง่วงนอน
มันมาวนผัวบนนี้แต่ว่าผัวบนนี้
โอ้ยประชุมเพลิงมานี่
ปอนดอลลาร์ยูโรผันผวนเพราะ
โอ้เราไปดู
ทำไมไม่ร้องเพลงอ่ะ มันไม่เกี่ยวเงินไทยนะ เฮ้ย
<laughs> ไปดูช่อดอกไม้ ช่อ
เมื่อคืน เพื่อนข้างบ้านมาหา
ไหลเหรอ ไม่ขึ้นเลย อันนี้นะคะ ช่อดอกไม้ที่จะให้เป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนเนาะ จากครอบครัวคุณมิยุกินะคะ นี่ดอกไม้สวยมาก ให้ทีมทนายแล้วก็ให้ลุงพลป้าแตนนะคะ เป็นสองช่อเนาะ นะคะ นี่พี่น้องเอ้ย สวยสดงดงาม ดอกไม้สดๆเลยนะคะ เนี่ย เป็นกุหลาบนะคะ นี่ เราจะดู ก็ยังเงียบเชียบอยู่นะ ได้กี่คลิปแล้วพี่แดง
ห้า
ได้ห้าแล้วเหรอ
ทำไม
เพิ่งได้สาม ไม่ได้สองคลิป
เอา10ไหม10คลิป
ไม่ไหวอ่ะ
เหรอ
10คลิปนี่คือแบบว่า
อ๋อ
ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ไม่ไหวจริงๆ <laughs> สัก5คลิปนี่ก็ถือว่าโอ้ย
เหรอ
หมดละ หมดคอนเทนต์แล้วคิดไม่ได้แล้ว
5คลิปเลยนะ มันก็ต้องเสียเวลาอย่างมาลงมาอะไรมาทำปกมาทำอะไร
อืม
เสียเวลาเยอะ
นี่นะคะของใครนี่นั่งหน่อยด้วย
สาวปาง
หนูง่วงนอนจังเลยอ่ะ
เอ้าเมื่อกี้ถ้าภูมิก็ไปนอนนู่นนะยายลงยายรองก็ไปนอนตรงนู้นนะ
ไม่กล้านอน
อืม ที่อาคารอ่ะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
แต่3 โมงกว่าแล้ว
โอ้ยเดี๋
เดี๋ยวก็
ยวก็ลงมาแล้ว
ลงออกมาแล้ว4 โมงกว่าแล้วมั้ง
นี่แต่ละคนก็ จะไม่เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรมันจะไม่เหมือนช่วงเช้าเนาะช่วงบ่ายจะ เหนื่อยๆเอื่อยๆกัน <laughs> เริ่มไม่ไหว
ใช่เริ่มไม่ไหวแล้ว ไลฟ์สองไลฟ์แล้วไง
<laughs>
เริ่มจะอยู่ ก็เดี๋ยวลุงมาออกมาเดี๋ยวได้อีกคลิปอ่ะ
อืม กลับไหมวันนี้กลับนะ
กลับวอนเพราะว่ายายเขาอยู่ด้วยไงยายเขาไปด้วยก็ต้องยายรองไงเขาจะกลับ
หึ อืม
แล้วก็ไอ้ยายลงยายหนิงด้วยเขาก็จะกลับมันก็เลยพัดต้องมาด้วยกันเขาก็จะกลับแต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะจะนอนนะพรุ่งนี้
ยายมาด้วย อ๋อมาด้วยกัน อือฮึ
เพราะว่ามันไปกลับไม่ไหวบางที
เฮ้ยต้องกลับ
ไปกลับไปกลับนี่โอ้โหก็เอาเรื่องอยู่
โอ้ย ระหว่างเงินเติมน้ำมันไปกลับกับเงินเปิดห้องอ่ะ
ก็
เงินเปิดห้องอ่ะมันจะถูกกว่า
ถูกกว่าถูกต้องถูกกว่า
ถูกกว่าค่าน้ำมันไปกลับนะ
ถูกกว่า 300-400เนี่ยมันอยู่ได้แล้ว
<laughs> ใช่ 300 350เนาะ
อย่าไปอยู่หรูอยู่หรูก็ได้แต่แล้วแต่
เออ ไม่350นี่ก็รู้แล้วนะ
ก็หรู
อืม
แต่ผมไปอยู่ตอนนั้นโอ้โหอาหารเช้าอย่างหรูอ่ะยังกินอย่างเยอะมากอ่ะ
คืนเท่าไหร่โอ้ค่ะทำไมกลับเร็วจังเลยกลับก่อนเพื่อนนะนี่
ครับผม ติดแม่น้ำโขงเลยที่อยู่
<laughs> อ๋อ
ติดแม่น้ำโขงเลยใก
มีธุระเนาะกลับพี่เจนก็กลับก่อน
ล้ใกล้ใกล้ใกล้ๆบ้านลุงไอ้ใกล้ๆที่ลุงพักอ่ะโรงแรมที่ลุงพักอ่ะใกล้ๆเลย
อืม
แล้วเราก็ถัดมาหน่อยก็จะเป็นโรงแรมแล้วข้างล่างก็จะมีสระว่ายน้ำโอ้สวยงามมากในห้องนี้ก็นั่งไลฟ์นี่โอ้โหมันมากอ่ะ
ค่ะ อืม มีอาหารเช้าให้ด้วยมี
มีโอ้โหอาหารเช้ายังเยอะมากเป็น
อืม ตกคืนเท่าไหร่อ่ะ
20-30 พันกว่าบาท
โอ้โห
เอาแต่มันก็โอเคไง
เออมันก็ได้
ห้องน้ำน้ำนี่หรูได้
ได้ feel ทุกอย่าง <laughs>
feel เลยได้ feel เลยแล้วออกโผล่ไอ้นอกชานไปนั่งนอกชานนี่ก็คือแม่น้ำโขงเลย
อ่า
กลางคืนก็จะมองแสงสีเสียงอยู่ฝั่งนู้น
อืมแบบเป็นกู๊ดวิวด้วย
โอ้โหมันเป็น sea view เลย sea view เลยมัน
เออ
sea view เลยมันสวยงามแล้วข้างล่างก็มองลงไปข้างล่างนี่ไปนั่งไลฟ์สดอยู่ข้างล่างก็สวย
อืม
เพราะมันมีไอ้สระว่ายน้ำแล้วก็มีโต๊ะนั่ง
อ๋อ
ชิวๆอ่ะมีร้านอาหารนั่งโอ้โหบาร์เบียร์มีโอ้โหมันครบทุกอย่าง
เนาะ
แล้วก็ถัดไป
น่าไปลองนะน่าไปลอง
ถัดไปก็จะเป็นร้านอาหาร
<laughs> อืม
ติดกับแม่น้ำโขงอยู่2-3ร้าน
อืมอืมอืม
ตรงนั้นนะคนเข้าไปกินเยอะอยู่แสดงว่า
หมายถึงมันโรงแรมมันจะอยู่ติดริมโขงใช่ไหม
ถูกต้องติดแม่น้ำโขงเลยเป็นที่ของเขาเลย
อืม ค่ะ
ที่ของเขาเลยแล้วสวยงามมากสวยอ่ะเป็นระดับ4 ดาว 5 ดาวที่นี่เลยมั้งน่าจะประมาณนั้น
อืม ค่ะ
ถ้าออกมาข้างนอกเนี่ยออกมาข้างนอกก็จะเป็นโรงแรมใหญ่ๆเป็นห้อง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 ใช่ไหมอยู่ใกล้ๆที่หอ
อืม อืม
หออะไรหออะไรหอดูดาวหออะไรสักอย่างอยู่ตรงนั้นน่ะผมเคยเห็นแต่ผมไม่เคยเข้าไป
อ๋อหอแก้ว
เออหอแก้วใช่
อืม
นั่นแหละแต่ยังไม่เคยเข้าไปแต่ไปสะพานไทยลาวมิตรภาพไปแล้ว ไอ้ตรงนั้นข้างล่างนี่จะเป็นถ้ำพญานาค
อืม
ตรงนั้นนะผมเคยเข้าไปถ่ายแล้วโอ้โหข้างในมีก้อนหินเพชรพลอยนินจาอะไรตัวเยอะเยอะแยะเลย
อือฮะ อ๋อมันจะมีรูปปั้นของพญานาคตรงนั้นใช่ไหมมันจะเป็นเออ
อืมใช่แต่ข้างล่างเนี่ยเดินเข้าไปข้างล่างนะ
อืม
แล้วก็จะมีก้อน หินแบบเพชรพลอยเป็นวิบวับวิบวับน่ะเยอะมากตรงนั้นน่ะเจ้าของเขา
เดี๋ยวนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เจ้าของเขา